ผ่านพ้นไปอย่างสุดปังครับสำหรับงานฉลองเปิดร้าน Frint Stone Headquarters ซอยวิภาวดี หกสิบสอง และถือเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีของการดำเนินธุรกิจความสวยความงามเกี่ยวกับการสัก ภายใต้การบริหารงานของอาจารย์ฟริ้นหรือสรายุทธวุฒิ ซี อี โอ สายเลือดใหม่ ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของการสักตามสโลแกนสักแล้วรวยหล่อสวยรับทรัพย์ พร้อมกับเหล่าคนดังไม่ว่าจะเป็นหมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์ อาร์ตพศุตม์ สายป่านอภิญญา พร้อมสามีวุฒินันทวุฒิ มิวลักนารามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งครับ พร้อมปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตแบบเป็นกันเองจากกันนภัทรด้วยครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมเป็นงาน Grand Opening นะครับ Frint Stone Headquarters วิภาวดี หกสิบสอง นะครับผมก็ดีใจที่ทุกคนมาร่วมงานเนาะวันนี้ก็จะมีกิจกรรมบนเวทีด้วย แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าด้วยครับ
อืมอยากย้อนกลับไปที่ไปที่มาของการสักคิ้วเราเริ่มจากอะไรทำไมถึงเริ่มธุรกิจนี้ครับ
ทำไมถึงเริ่มธุรกิจนี้นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นช่างแต่งหน้า เวลาเจอลูกค้าที่คิ้วไม่เท่ากัน หรือคิ้วปลิงอะครับ เอาง่ายคือคิ้วปลิง
อืมอืมอืม
อยากที่จะเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้ ให้ลูกค้าแล้วก็ช่างแต่งหน้าด้วย เพราะตัวเองเป็นช่างแต่งหน้า แล้วเวลาเจอคิ้วปลิงเนี่ยมันยากมากเลยในการแบบลบคิ้วเนาะ ก็เลยหาวิธีหรือแบบสรรหาวิธีใหม่ๆในการสักคิ้ว พอไปเจอการสักคิ้วแบบลายเส้นเนี่ย เราก็สนใจที่จะเรียน เมื่อ สิบ ปีก่อนนะคิ้วลายเส้นยังไม่มีในประเทศไทย เราก็เริ่มถือว่าเป็นคนแรกๆของประเทศไทย เลยทำให้เราเป็นที่รู้จักแล้วก็แพร่หลายอย่างรวดเร็ว ก็เลยทำให้มีมาจนถึงทุกวันนี้ ถือว่าเป็นผู้นำทางด้านสักคิ้วลายเส้น
อืม
โดยตรงเลยก็ว่าได้ครับ
อืมอย่างตอนนั้นร่ำเรียนนานไหมครับผม
ร่ำเรียนก็สะสมประสบการณ์เรื่อยๆครับ ครั้งแรกก็เรียนอยู่เรียนอยู่ที่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาฝึกมือครับ แล้วก็มีไปเรียนที่เกาหลี แล้วก็จบหลักสูตรของอเมริกา แล้วก็ประเทศเยอรมันครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนตัวของเรานี่ส่วนใหญ่นี่ที่มาทางที่เนี่ยค่ะเป็นเคสแก้หรือว่าเคสทำใหม่ซะมากกว่าคะ
ก็เฉลี่ยก็เท่าๆกันนะครับ เพราะว่าจากคนสักคิ้วสมัยก่อน หรือว่าคนสักคิ้วจากที่อื่นนะครับ ก็เวลาเขาพลาดมาเราก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ครับ
อืมอย่างที่นี่มีอะไรบ้างครับผม
ที่นี่มีสักคิ้ว สักตา สักปากครับ สักต่อผม ลบรอยแตกลาย ลิฟติ้งขนตา ต่อขนตา แล้วก็นวดหน้า แล้วมีสักลายมือเศรษฐีด้วยครับ
อืมอันนี้คือเพิ่มมาใหม่ล่าสุดเลย
เพิ่มมาใหม่ล่าสุดเลยครับ
อ่ะเป็นยังไงทำไมถึงเพิ่มตรงนี้มาครับ
เพราะว่าประสบกับตัวเองครับ เมื่อก่อนนะให้อาจารย์พาดูแลเรื่องลายมือมาประมาณ สี่ ปีละ รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จ คือขอก่อนหน้านี้ขอเรื่องงานกับเรื่องเงินมาเรื่อยๆ มีอยู่ปีที่แล้วอยากลองของก็เลยลองขอเรื่องความรักดู ให้อาจารย์สักเรื่องความรักให้ สามวันเห็นผล
อ่าอยู่
สักวันที่หกกุมภาเนี่ย สักวันที่หกกุมภาก็ไปเที่ยวที่ภูเก็ตครับ ก็มีคนแบบเจอเราเดินที่ชายหาด แล้วเขาก็พยายามหาเราจาก location ที่เราเช็คอินในโรงแรม เขาก็ทักเข้ามาเลย แล้วก็แบบหลังจากนั้นก็คุยกัน พอคุยกันก็เจอกันบ่อยๆ เพราะเขาเป็นต่างชาติ
อ่า
แล้วก็มาที่ไทยบ่อยๆครับ
เออ
ก็อยู่มาเรื่อยๆ จนถึงวันนี้
อ๋ออาจารย์พานะ
อืม
อาจารย์พาพารวยครับ
<laughs> เห็นว่าแบบว่าที่นี่คือสวยด้วยต้องมูด้วยตรงนี้คอนเซปต์ตรงนี้เป็นมายังไงครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็ที่นี่สักมาที่นี่นะครับผม สักแล้วสวยหล่อรวยรับทรัพย์ครับ
อืมลูกค้าเป็นไงบ้าง feedback ที่เขามามาสักเป็นคอนเซปต์ตามคอนเซปต์เรา
ตามคอนเซปต์คือ feedback ดีมาก และลูกค้าบอกต่อเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาปาก รวมไปถึงการสักลายมือด้วย คืออาจารย์พาเนี่ยคือเขาโด่งดังในเรื่องนี้อยู่แล้ว มีดารา มีเซเลบการันตีผลงานอยู่แล้ว คือพอเราลองของแล้วเจอกับตัวเองจริงๆในเรื่องความรักเนี่ย เลยดิวมาเลยแบบโอเคพี่พามาเสิร์ฟลูกค้าตรงนี้ให้หน่อย ลูกค้าจะได้มาแล้วก็สวยครบจบที่เดียวเลย
อืมจำเป็นต้องเป็นลายมืออย่างเดียวหรือว่าเป็นอย่างอื่นเพื่อมูได้เหมือนกัน
อ่ามีลงนะหน้าทองด้วยครับ มีลงนะหน้าทองด้วยครับ
อย่างนี้ในเรื่องของคิวที่เราสักให้นี่มีการดูโหงวเฮ้งก่อนอะไรด้วยไหมอะคะ
ใช่ครับผม ก็คือดูโหงวเฮ้งให้ลูกค้า แล้วก็ดูความสมดุลบนใบหน้าด้วยครับ
อืมอยากให้พูดถึงเทรนด์การสักคิ้วที่แบบเทรนด์แบบไหนที่กำลังจะมาในปีนี้
มัน
เทรนด์คือของเราไม่ได้ดูเทรนด์ของทรงคิ้วครับ ที่ร้านเนี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยของเราจะเน้นความเป็นธรรมชาติ สักไปแล้วให้ลูกค้าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ตื่นมาก็มีคิ้ว แต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติครับ
อืมแล้วอย่างครบรอบสิบปีวันนี้เปิดยิ่งใหญ่มากอะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าจะต้องมีตึกหลายชั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครบวงจร
โอเค ก็ที่จะต้องมีตึกนี้ก็เพราะว่าอยากขอบคุณลูกค้าครับ ทำซะยิ่งใหญ่เลย คือใช้เวลาในการตกแต่งถึง สอง ปีนะครับ เงินที่ลูกค้ามาให้มาทุกบาทเนี่ย ผมก็นำมาสร้างความสุขตรงนี้เพื่อตอบแทนลูกค้ารุ่นต่อๆไป หรือว่าลูกค้าที่เคยมาใช้บริการแบบอยากพัฒนาทั้งการบริการทั้งการเอ่อเรียนรู้พัฒนาฝีมือให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มที่ได้มาที่นี่ครับ
ถ้าลูกค้าสนใจให้ติดต่อได้ทางไหนครับผม
ก็ลูกค้าที่สนใจนะครับผม ส่งรูปหรือ แอด ไลน์ Official ที่ at frint underscore stone นะครับผม ส่งข้อมูลหรือส่งรูปภาพมาปรึกษา หรือถ้าอยากจองคิวก็จองใน ไลน์ Official ได้เลยครับ
อันนี้ walk in ได้ไหมคะหรือว่าต้องจองคิวอย่างเดียว
อืมการ
ต้องจองคิวเท่านั้นครับเพราะว่าช่างที่นี่ค่อนข้างคิวแน่นครับ
อืม
การันตีว่าสักแล้วมูมูได้เราก็ได้
อ่า
ใช่
เลย
ปังด้วย
ใช่ครับผม สักแล้วสวยรอรวยรับทรัพย์ครับ
อ่า